อ๋อไม่ต้องรีบฟอร์มนะ
ใช่ ฟอร์มดูนิดๆหน่อยๆครับมันไม่เหลือแล้วช่วงนี้จะเหลือ
ใช่ถ้ามามุกเนี้ยไม่เหลือหรอก
ไอ้หาคนหนึ่งมันจะขายเขียวหวานให้อยู่ สุขสวัสดิ์
เท่าไหร่
มันบอกให้ผมเข้าไปดูพวกนี้มันต้องการใช้เงินด่วนเลย
สวยไหม สวยไหม
มุกเคลือบเลย
เคลือบทั้งตัว
เคลือบแล้วหัวเส้นนะ
เคลือบไม่สวยเคลือบไม่สวยพี่ ต้องมุกเม็ดอย่างเงี้ยสวย
ไอ้นี่พ่อมันไม่ได้มุกเม็ดนะ
มุกเคลือบเหรอ
มุกมาทั้งตัวแล้วมัน ข้ามหัวเลยอะแต่หัวมันใหญ่
ไม่เอาเคลือบเหรอ
ใช่แต่พอออกมามันจะได้ อย่างเงี้ย
มันแตกนะ คิงคองมันไม่มีมุกเลยนะพี่นะตีกับมุกเคลือบออกมุกมันแตกนะ
ของผมมุกเม็ด อืม
มันคงลดลงหน่อยอะไรเนี่ยนะคือเวลามันถ่ายเนี่ย
ใช่ใช่ หัวพ่อมีมุกเคลือบเลยนะ
ใช่แต่หัวใหญ่มาก หัวทั้ง ยกทั้งบานนะ
เออ
แต่ตอนไซส์ประมาณนี้ยัง หัวน่าจะมาพวกเนี้ย
ไม่มี อ๋อ
แต่ตอนนี้มันเริ่มโอ้โห
ได้ไซส์มันมาใหญ่
ใช่ แล้วฉีดทีนะเป็นพันขึ้น
อืม
แค่ไอ้พวกคิงคองนกแก้วมันไข่สมบูรณ์ด้วยมันไข่ใบเบลเลอร์นะ
ใช่ใช่
ไอ้คึกที่ผายเลยนะ โคตรคึกเลย
ถ่ายรูปโคตรยากเลยเนี่ย
อืม อืมสีเล่นหินด้วยนะ มาเล่นหินแม่งคึก
พี่ดูคอกเดียวกันแม่งหัวหายไปเลย
ไม่มีไง
เออ
นี่เข้าเดียวกันเหรอเนี่ย
ใช่
อืม
เป็นมุกข้ามหัวไงนั่นน่ะ
อ๋อ
หัว มันจะมา